ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและจะ ปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่เรานำข่าวดีมาขอแก่ทุกทุกคนขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ เรานำข่าวดีมาขอแก่ทุกทุกคนขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ เดี๋ยวเราจะ ครับสุดท้ายเราจะยืนขึ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปทานอาหารด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันคริสต์มาสปีนี้ที่เราทั้งหลายมีโอกาสเข้ามาเฉลิมฉลองแต่ขอพระองค์อวยพรสำหรับแขกสำหรับญาติของเราสำหรับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้เขาได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระองค์และให้เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสันติสุขแท้และเป็นพระผู้ไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรทุกๆคนที่เข้ามาที่นี่ให้เขามีแต่ความสันติ
ขอโทษ